ครับ ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับของเช้าวันจันทร์นะครับ เดือนมกราคม วันนี้ก็น่าเป็นวันคนรวยหรือคนจนก็ไม่รู้นะครับ แต่ ที่แน่ๆวันนี้วันที่ 17 นะครับ เป็นวัน จันทร์ของเดือนมกราคมปี 2567 เช่นเคยครับลุงพล คนละพลนะครับ ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับ อีกคนที่มีปัญหาแล้วก็เป็นคดีความกันก็เป็นเรื่องของ ตัวคนแต่ชื่อเนี่ย คำว่าสุรพลนี่ไม่ใช่ว่าลุงพลคนเดียวในประเทศไทยนะครับเพราะประชากร 70 ล้านคนไม่รู้ว่าคนชื่อพลเนี่ย ผมว่ามันน่าจะอยู่เป็นระดับเป็นแสนนะครับ แต่ละจังหวัด 77 จังหวัดเนี่ยต้องมีคนชื่อสุรพลเนี่ยตั้งเยอะ เพราะชื่อมันจะซ้ำๆกัน แบบเดียวกับชื่อภาษาญี่ปุ่นภาษาฝรั่ง ทุกภาษาก็จะมีชื่อซ้ำๆกัน วันนี้ลุงพลจะมาคุยเรื่อง ที่ค้างไว้นะครับ เรื่องเกี่ยวกับ เปรตรอยตีนเปรตนะครับ ก็จะหยุดพักเรื่องธรรมะไว้สักระยะหนึ่ง แล้วก็เพราะว่า เรื่องธรรมะคุยไปคุยมาก็ เป็นเรื่องที่ ต้องคุยตามหลักฐานความเป็นจริง แล้วก็คือ มันก็จะถึง ตัวสิ้นสุดนะครับ เพราะว่าองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสแล้วก็มันก็จะต้อง ตัดตามองค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับไปพูดเกินเลยความจริงก็ไม่ได้ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์ นะครับ ก็เป็นเช้าของวันที่ 17 ก็เป็นวันรวยแล้วครับวันนี้ ใครมีโชคมีลาภก็ว่ากันไป ครั้งหนึ่งเนี่ยเมื่อตอนที่ลุงพลเด็กๆเนี่ย ลุงพลคนจำเก่งนะครับ ตอนนั้นลุงพลเรียนอยู่ที่วัดมงคลโคตวาเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย อาคารเนี่ยมันจะเป็นอาคารไม้สมัยจะอาคารปูนไม่ค่อยมี มันจะเป็นไม้ฝาใช้ไม้ทำนะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำสมัยก่อนเนี่ย มันจะมีคลองอยู่ข้างโรงเรียนเนี่ย แล้วในคลองนั้นน่ะหลังจากโรงเรียน เป็นห้องเป็นอาคารชั้นเดียวนะครับ ไม่มีสองชั้น อาคารไม้ มันจะมีตั้งแต่ป.1 ไปถึงป.7 สมัยก่อนเนี่ย ก่อนจะไปถึงเรื่องรอยตีนเปรตเนี่ยลุงพลต้องคุยเรื่องโรงเรียนก่อน โรงเรียนนี่ห่างจากบ้านลุงพลเนี่ยประมาณ กิโลกว่าๆเพราะ จาก บ้านลุงพลเนี่ยติดกับชายคลอง ตรงนั้นอยู่ใต้สะพานนะครับ อยู่ใกล้ๆสะพานเลย ก็ปากทางเนี่ยเพราะสะพานที่จะต้องวิ่งข้ามไปเนี่ย จะไปวัดมงคลโคธาวาสเนี่ย ต้องเลี้ยวซ้ายลงมาจากสะพาน แต่บ้านลุงพลอยู่ตรงเกือบจะใต้สะพานเขาเรียกว่าเชิงสะพาน ก็หมายความว่าสมัยก่อนใต้สะพานก็จะเป็นคิวรถ คิวรถที่วิ่งไปมี2แถวนะครับคิวรถที่วิ่งไปใต้สะพานที่จอดอยู่ใต้สะพานเนี่ยก็จะไป คลองหงส์ วัดสว่างอารมณ์แล้วอีกฝั่งอีกคิวหนึ่งก็จะไปวัดมอนเรียกว่าสังโศก ก็สมัยก่อนก็เก็บคนละบาทนะครับ คนละบาทนี่ถือว่าเยอะแล้วนะครับสมัยก่อนเพราะข้าวหมูแดงเนี่ยที่ลุงพลกินที่หน้าวัดเนี่ยก่อนที่หน้าวัดซุ้มประตูวัดเนี่ย มันก็จะมีร้านขายกาแฟก็คือร้านสีฟ้าเขาเรียกกันร้านสีฟ้าแล้วก็เลยข้างร้านสีฟ้าก็จะเป็นร้านเจ๊ปุ้ยขายผัก นี่คุยเรื่องจริงๆนะครับไม่ใช่เรื่องที่แต่ง ลุงพลจะไอ้เรื่องที่แต่งก็เขียนเป็นนิยายลุงก็ไม่ได้เอามายกขึ้นมาพูด เฉพาะเรื่องประสบการณ์ลุงพลเนี่ยผ่านมา60 ปีเนี่ย ก็ไม่ใช่น้อย เพราะลุงพลเป็นคนชอบ ไม่ใช่คนเกเรแบบเรื่องตีรันฟันแทงเป็นคนเกเรเรื่องเที่ยวชอบเที่ยวชอบไปเห็นนู่นเห็นดูนี่ ตามภาษาของคนอยากรู้อยากเห็นนะครับจะเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ มีทั่วโลกทุกประเทศ ก็บ้านลุงพลเนี่ยก็จะเป็นท่าเรือ แล้วก็จะมีรางน้ำแข็ง เวลาเรือมาลงน้ำแข็งลงน้ำมันเพื่อที่จะไปออกทะเลเนี่ย ลำหนึ่งก็ลงน้ำแข็งนี่ประมาณ ถ้าเรือระดับ12 วานี่ก็อยู่ประมาณ100 กว่าถังถังนึงก็จะแบบจะผ่าเป็น3ก้อนสมัยก่อนเนี่ย น้ำแข็งก้อนหนึ่งก็จะแบ่งเป็น สี่ท่อน ท่อนละเขาเรียกท่อนละ25นะฮะแล้วก็2ท่อนก็50 4ท่อนก็บาทหนึ่ง แต่ก้อนหนึ่งสมัยก่อนนี่ก้อนละ15 บาท ถือว่าแพงแล้วนะครับลูกหนึ่งนะครับแบ่งเป็น4ท่อน ก็มีตู้น้ำมันนะครับแล้วก็ลงน้ำมันส่วนมากจะขายพวกโซล่าบินซินไม่มี เพราะเรือเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยก็จะใช้เครื่องดีเซล ก็มีเรืออยู่2ชนิดก็คือใช้ลมสตาร์ทแล้วก็ใช้แบตเตอรี่สตาร์ทถ้าพวกลมสตาร์ทนี่ใช้ลมแรงดันลม300 ปอนด์ดันนะครับ เครื่องอีแลน จำได้นะครับเพราะตอนนั้นลุงพลก็ เป็นคนเติมน้ำมันเวลาแม่บอกว่าไปเติมน้ำมันเรือเข้ามาแล้ว เรือจะมาจอดที่ท่าบ้านลุงพลเนี่ยอยู่ประมาณวันหนึ่งก็หลายลำ4 ลำ 3 ลำ 10 ลำก็แล้วแต่ เป็นคลองที่ออกไปทางทะเลสมัยก่อนของด่านหากินกับประมง แล้วก็จะมีโป๊ะ นี่ก็สำหรับ เฒ่าแก่ที่ว่ามีตังค์นะครับไม่ใช่ทำง่ายๆนะครับเพราะต้องใช้คนเยอะ โป๊ะเนี่ยมันก็จะเป็นวงกลม นะครับทำอยู่ แล้วก็ที่บ้านลุงพลก็จะปักหอยแมงภู่ไม้ไผ่เนี่ยครับไปลวก ไปปักกลางทะเลหอยแมงภู่ก็จะไปเกาะตามไม้ลวก ปัจจุบันนี้เห็นเพื่อนบอกว่ามีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่บ้านลุงพลก็คืออาชีพเกี่ยวปลาดุก เดี๋ยว วันหน้าเนี่ยลุงพลจะมาอธิบายให้ฟังว่าเกี่ยวปลาดุกเกี่ยวยังไงในปลาดุกทะเลนะครับ ทุกเช้า ก็จะต้องเปิดประตูบ้านเนี่ยเตี่ยลุงพลเนี่ยอาป้าลุงพลลุงพลที่ไม่เรียกพ่อเราเรียกอาป้าป้าลุงพลก็จะให้ จะไปเคาะประตูเรียกเอ้ยตื่นได้แล้วไปเปิดประตูบ้าน ก็ตื่นมาแล้วก็เปิดประตูบ้านเสร็จก็ไปฝาดบ้านเสร็จบ้านลุงพลก็จะขายของหยิบประถานะครับส่วนมากก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับ อุปกรณ์การประมงสลิง แล้วก็อะไร เครื่องยนต์แหวนลูกยาง มีหมดครับสักกระเบือเรือรบตะปูน็อตเยอะแยะไปหมด ตื่นเช้ามาเสียงอีลงชงเค้งเนี่ยบางคนไปยืนรออยู่หน้าบ้านก็มีเยอะแยะ ก็ส่วนมากก็จะขายกันแบบ เอาไปก่อนแล้วก็ มีบัญชีอยู่ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับไมโบย่า ก็ถูกใจนะครับ ถือว่าผ่านนะครับสำหรับบางคนนะครับเวลารถวิ่งผ่านได้ยินเสียงเนี่ย สัญญาณก็จะคำพูดแล้วก็เสียงที่ออกมาก็ถือว่าใช้ได้ ทุกเช้าเนี่ย ก่อนจะ8 โมงเนี่ย จะต้องไปโรงเรียน สมัยก่อนเนี่ยเงินบาทเนี่ยซื้อก๋วยเตี๋ยวราดหน้าได้เลยนะครับบาทเดียวเนี่ยนะครับ แล้วก็ ต้องรีดเสื้อผ้าเอง ตอนนั้นลุงพลไปเรียนคนแรกที่วัดมงคลโคธาวาสเพราะว่าพวกน้องๆเนี่ยจะไปเรียนอยู่ที่โรงเรียนประภัสสร ที่เขาไปเรียนอยู่ประภัสสรก็เขาไปเรียนโรงเรียนกินนอนเพราะลุงพลเคยไปเรียนแล้วลุงพลซน อาป้าลุงพลหรือเตี่ยลุงพลเนี่ยเขาบอก มึงอย่าไปเรียนเลยเรียนโรงเรียนวัดในใกล้ๆบ้าน พอตกเคยไปเรียนอยู่ที่ประภัสสรแล้วก็ไปเล่นชิงช้าแล้วก็โหนไปโหนมาร่วงลงมาแขนหลุดกระดูกหลุด จำได้ครับกระดูกหลุดข้างฝา แล้วก็ คนที่มาต่อแล้วก็ เข้าเฝือกนี่ก็คือที่แรกจะไปโรงพยาบาลหมอเขาจะตัดแขนผมก็ไม่ยอมเพราะว่าดีมีคนได้บอกกับ อามาว่ามีหมออยู่คนหนึ่ง อยู่ตรงสี่แยกบ้านบึงเนี่ยเข้าไปทางบ้านบึงเนี่ย บ้านบึงก็เป็นหมอน้องนะสมัยก่อนนะครับหมอน้องนี่ดังมากเรื่องการต่อกระดูก นี่คือความเป็นจริงนะครับสัตว์จริงก็คือว่าตอนนั้นพลประมาณ8 ขวบ สนครับ จำความได้ยังจำได้อย่างแม่นยำแล้วก็ไปหมอน้องไปเข้าเฝือกอยู่3 วัน เพราะวันทุกเช้าเนี่ย8 โมงเตรียมตัวไปหาหมอน้อง นั่งรถจากบ้านไปชลบุรีนี่ก็ประมาณ50 โลได้ ถึงบ้านหมอน้องแล้วครับ แล้วก็พอหลังจากช่วยพ่อแม่แล้วก็ฝาดบ้านอะไรเรียบร้อยปั๊บเนี่ยก็ รีดเสื้อผ้าเสร็จปุ๊บ แต่งตัวใส่รองเท้าปุ๊บก็ต้องเดินไปนะครับ ก็จะมีร้าน ขายข้าวหมูแดงเนี่ยร้านของแม่เพื่อนเองร้านแม่ไอ้เปียก ไอ้ป๋องเหน่งนะครับไปอยู่ข้างบ้าน เพราะบ้านไอ้ป๋องเหน่งกับบ้านไอ้เปียกเนี่ยเขา พูดง่ายๆนะครับในสมัยเมื่อ50 ปีที่แล้วนี่40 ปีที่แล้วนี่ใครไม่รู้จักก๋วยเตี๋ยว ที่อยู่ข้างบ้านลุงพลนะครับบ้านไอ้เปียกเนี่ย ดังมากเขาทำเย็นตาโฟ เป็นคนจีนนะครับมาจากเมืองจีน ก็ในโรงเรียนสมัยก่อนคิดดูง่ายๆนะครับวัดมงคลโคธาวาสเนี่ย นักเรียนก็ประมาณ 700-800 เนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะครับประมาณ40 ปีที่แล้วเนี่ยไม่ใช่น้อยนะครับ เป็นโรงเรียนใหญ่ แล้ว พอก่อนจะ8 โมงลุงพลก็ไปที่ โรงเรียนก็เดินไปต้องลอดสะพานไป นะครับพอร้านเขาจะหาไปขายไปตั้งโต๊ะขาย ข้าวหมูแดงนะครับอร่อยครับแล้วก็จะมีหมูย่างไม้ละบาท แต่ข้าวหมูแดงจานละ3 บาทตกแล้วก็ประมาณ5 บาทลุงพลก็ไป ลุงพลก็พกตังค์ไปบางทีก็5 บาทบ้างไอ้10 บาทเนี่ยน้อย มันอยากกินข้าวแดงก็ต้องยอมเจียดตังค์นะครับเพราะถ้าเด็กกินนะ3 บาทถ้าผู้ใหญ่กินนะ5 บาท <coughs> พอราดหน้าโรงเรียนที่วัดมงคลโคธาวาสเนี่ยสมัยก่อนเมียตะเชิด โรงเรียนวัดมงคลโคธาวาสนี่สมัยนั้น อาจารย์ใหญ่นะครับ น่าจะเป็นครูผาดนะครับ ครูผิวใจหงรุ่นนั้นนะครับ จำได้อย่างติดหู แล้วก็ พานหลวงก็ชื่อตะเชิด มี2 คนนะครับชื่อตะมัด อาชีพเขาก็คือ ขี่จักรยานนะครับเพราะตรงหน้าใต้ถุนสะพานเนี่ยมันจะมีคิวสามล้อสมัยก่อนก็ขี่สามล้อขี่สามล้อรับจ้างแต่ผมลุงพลไม่ค่อยได้นั่งหรอก นานๆมีตังค์ไปหลายบาทก็จะนั่งรถสามล้อสักที แล้วก็ หลังจากกินข้าว หมูแดงเสร็จก็เดินทางไป เดินไปกันหลายคนนะครับกับเพื่อน พอจะไปถึงโรงเรียนก็ประมาณเกือบ8 โมงแล้วก็จะไปยืนเข้าแถวที่หน้าเสาธง วันไหนถ้ามีการลงโทษนักเรียนที่ ไม่ทำการบ้าน <coughs> สมัยนั้นนะครับ ก็จะมีการทำโทษกัน ยืนกระต่ายขาเดียวนะกลางแขน ปากเนี่ยคาบไม้บรรทัดแล้วก็ยืนเอาขายกข้างขึ้นแล้วก็ยืนทำโทษนะครับยังไม่ตีนะครับ เด็กที่ไม่ทำการบ้าน แล้วมาสายเนี่ย ก็จะยืนหน้าเสาธงเพื่อนๆก็มองกันหัวเราะ เป็นที่สนุกสนานเฮฮากันตามภาษาเด็กๆ ผมถามบอก เฮ้ยไอ้วุฒิมึง วันนี้เป็นไง ขาบไม้บรรทัดบอก <laughs> สนุกดีว่ะ มีอยู่วันหนึ่ง วันนั้น ไม่อยากเรียน ตอนนั้นลุงพลอยู่ป.4 เองนะครับ ป.4 อาจารย์ลุงพลห้องครูประจำชั้นนี่ อาจารย์ประเสริฐ จำได้ ก็นัดแนะกันมีไอ้วุฒิ ไอ้วินลูกตะขาว ไอ้วุฒินี่พัฒนาประเสริฐนะครับอยู่คลองหงฝั่งใต้ แล้วก็ไอ้วินนี่ลูกตะขาวนี่ขายก๋วยเตี๋ยว ไอ้วินนี่ ชักชวนมันบอกเฮ้ยวันนี้โดดเรียนกันดีกว่า เราไปเล่นน้ำประตูน้ำกันดีกว่าไหม เฮ้ยไม่ได้หรอกเดี๋ยว กลับไปบ้านพ่อจะไปทำไมโรงเรียนเลิกแล้วเราค่อยกลับ <laughs> เขาบอกอ่ะ ไอ้หาสมมติไม่ไปเนอะเลิกเพื่อนไม่ต้องคุยกันเลยต่อไปนี้กูมีอะไรกูมีขนมกูไม่ให้มึงกินอ่ะไป ไอ้วุฒิ ไอ้วิน และอีกคนหนึ่งก็ ถ้าจำไม่ผิดมัน4 คนอ่ะ มันก็รู้สึกจะเป็น ไอ้สมพร ครับก็ปีนหน้าต่างกันไปพักเที่ยงนะครับโดดกันไปหนีกันไปหลังโรงเรียนแต่เผอิญในหลังโรงเรียนเนี่ยมันมีโกดังเก็บศพแต่ลุงพลไม่รู้หรอก สมัยนั้นน่ะไม่รู้หรอกไอ้โรงอะไรวะ เฮ้ยไอ้นี่เราผ่านทางนี้ออกไปทางนู้นออกไปทางนู้นนี่ว่า แต่รู้ครับว่าเชิงตะกอนลำตาเผาผีแต่ไม่รู้ว่ามีโกดังเก็บศพเพราะเขามีกุญแจล็อก มันก็มีกับสังกะสีนะครับเป็นโรงโกดังที่แปะด้วยสังกะสี ตาห้าห่วงแล้วก็มันจะมีรอยสนิมกินแล้วก็มุดเด็กมุดเข้าไปได้ ความซนนะครับ ไอ้วินเนี่ยเขามุดเข้าไปดู เฮ้ยมีคนนอนอยู่ในโรงด้วยเว้ย ตอนที่เป็นเด็กนะ บอกสี่ เอาเข้าไปดูกันบอกเยอะไหมวะบอกโอ้หลายคนเลยว่ะ เขาหลับหรือเปล่าวะเนี่ยต้องบอกทำไมมันเหม็นน่ะไม่รู้จักนะครับผี ทีนี้มีอยู่ คนแก่อยู่คนหนึ่งนอนอยู่ในโรงก็ยืนดูอยู่ แล้วก็บอกไอ้วุฒิ ไอ้ฮาเนี่ยในปากมันทำไมเขาอมตังไว้วะที่เขาหลับ ต่างคนต่างก็ไม่รู้หรอกครับ ไหวเจ้าวินก็เอามือเนี่ย ล้วงในปาก หยิบตังมา ผมก็เลยบอกไอ้วินมึงเอาตังเข้ามาได้ไงเดี๋ยวก็ตามไปถึงบ้านหรอก ก็ <coughs> ออกมาจากโรงกูดัง ทีนี้จะออกหน้าถนนใหญ่ก็กลัวครูเห็น ทำไงดี บอกเดินเลาะไปทางนี้ป่าหนามแมงดอ ป่าหนามแมงดอมันจะเป็นกลุ่ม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  ตรงนั้นมันจะเป็นป่า แสม เป็นพื้นที่ของ น้ำเค็ม หน้าน้ำก็เวลาเดือน12เนี่ยน้ำขึ้นเนี่ยน้ำก็จะท่วม ทีเดินไปเรื่อยๆปั๊บไปเห็นรอยตีน เฮ้ยไอ้ห่านี่มันอะไรวะหลุมอะไรวะทำไมมันใหญ่จัง ทำไมมันเราก็เหยียบดินดูมันก็เหมือนรอยตีนคนเลยนะแต่เรื่องจริงนะครับ กว้างประมาณ พูดง่ายๆกว้างประมาณ 1.50 เมตร ระดับ 1.50 เมตรนี่ก็ ใหญ่นะครับ แล้วก็ยาวประมาณ2 เมตร เราก็เข้าใจว่าเป็นรอยตีนคนอะไรมันจะใหญ่ขนาดนี้ ทีนี้พอเดินไปไปผ่านไปกุฏิ เจอพระ มีพระอยู่รูปหนึ่งก็ไม่รู้จักนะครับ ก็ไปถามอาจารย์เมื่อกี้ผมเห็นรอยตีน ทำไมมันใหญ่จังใหญ่ขนาดนี้เขาไหนไหนพาไปดูดิ ก็พากันไปดู พระองค์นั้นก็บอกเมื่อคืนกูได้ยินเสียงเปรตมันร้อง ผมถามมันร้องแบบไหนอ่ะอาจารย์ เขาบอกมันร้องมันร้องแบบ มันเหมือนร้องแบบอีดอีดอีดเหมือนนกหวีดน่ะคล้ายๆนกอีดนกอีดน่ะ บอกอาจารย์เห็นนี่แต่ไม่กล้าออกจากกุฏิ แกพูดให้ฟังนะครับผมไม่ได้เห็นแต่ที่เห็นก็คือรอยตีนเปรต ก็เลยมองซ้ายมองขวาเสร็จปั๊บ เอ้ย เปรตมันเป็นยังไงวะ กลับ ออกมาทางอ้อมมาทางหลังกุฏิแล้วก็เดินลงมา ก็ไป เดินลงไป ประตูน้ำต่อ ก็ไปเล่นน้ำกัน ทีนี้พอไปเล่นน้ำปั๊บเนี่ยนะไปถึงประตูน้ำเนี่ยพอประตูน้ำมันใหญ่นะครับสมัยก่อนนะ เป็นประตูน้ำที่ปล่อยน้ำออกมาจากคลอง12คลอง11มาจาก8 ริ้วฉะเชิงเทรา เป็นการระบายน้ำ เพื่อที่ไม่ให้น้ำเค็มขึ้นไปหนุนน้ำในน้ำจืดนะครับเพราะว่าชาวบ้านเขาทำนากันแล้วก็มีสวน มะพร้าว มีหลายสวนนะครับ เส้นทางเนี่ยสมัยก่อนก็จะมีเรือเดิน เรือเมนะครับต้องขึ้นเรือไปอำเภอ ก็ไปเจอ พอเราไปถึงประตูน้ำปั๊บเนี่ยมันต้องเดินไปทางซ้ายมือซ้ายมือจะเป็นช่องผ่านประตูน้ำ ที่เขาเปิดประตูน้ำให้ระบายน้ำออก ก็เดินไปก็ไปเจอกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งโดดโรงเรียนเหมือนกันครับอยู่โรงเรียนเดียวกันไอ้ลินจะอยู่คนละห้อง ไอ้ลินลูกยีดำ เมื่อก่อนเมื่อวานซืนมันก็เจอเฟซของผมเจอเฟซของลุงนะ รุ่นเดียวกัน มันก็ทักมาบอกเฮ้ยไอ้หามึงยังไม่ตายบอก30 กว่าปีแล้ว34 ปีแล้วมึงไม่เจอกันเลยบอก แล้วมึงทำงานอะไรอยู่เขาบอกเขาอยู่ชลบุรีก็ไม่ได้คุยเรื่องงานแล้วครับผมก็บอกผมก็อยู่ชะอำ มาเจอกันในเฟซ พอหลังจากนั้นกลับไปบ้าน เชื่อไหมครับ ไอ้วินไม่สบาย พูดจาไม่รู้เรื่อง ไปโรงเรียนไม่ได้ แต่ผมไอ้วุฒิไม่ได้เอาตังค์ในปากผีนะครับ <coughs> ไม่ได้ล้วง ไอ้วินคนล้วง ไอ้สมพรก็ไม่เป็นไรสามคนนะผมไอ้วุฒิไอ้สมพรไม่เป็นไรไอ้วินเนี่ยไม่สบาย พูดเพ้อไม่เหมือนกับคนไร้สติ ตอนนั้นก็ประมาณกันคน อายุก็ประมาณกัน11 10 11นะครับ12แค่นั้นแหละ ก็ เขาก็เลยมาถามที่โรงเรียน พ่อแม่เขามาตะขาวก็มาวันนั้นไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยว ไอ้วุฒิมันไม่สบายมาโรงเรียนไม่ได้เขามาแจ้งที่โรงเรียนทีนี้ ผมก็เลยถามว่าลุงขาวไอ้วุฒิเป็นไร มึงรู้มึงไปดูมันตอนเย็นแต่ตอนโรงเรียนเลิกทีนี้หลังจากโรงเรียนเลิกรุ่งอยู่วันผมก็ไปที่บ้านมัน <coughs> ไปเหมือนเดิมครับไปกันไอ้พรไอ้วุฒิเนี่ยแล้วผมก็ไป หลายคนนะครับเพื่อนๆกันนะ ก็ ในห้องผมก็จะมีทั้งแขกนะครับ เยซาริฟาเนี่ยก็เพื่อนผม เยซาริฟาไปแขกประธานก็อยู่ประตูน้ำ แม่เขาขายเนื้ออยู่ พี่สาวเขาขายเนื้ออยู่ในตลาดสดคลองด่าน ก็แขกประธานนะครับ ก็เป็นเพื่อนกันผมก็ชอบแกล้งสมัย เด็กวัยรุ่นนะครับชอบเอา ขับปิ่นโตมาปั๊บก็เอาหมูใส่ <laughs> กินไม่ได้เลยข้าวร้องใหญ่เลยมีอยู่ครั้งหนึ่งไม่น่าเชื่อนะครับมันกินหมูแล้วมันปากมันบวมผู้หญิง ก็เอา นึกถึงตอนเด็กๆแล้วซนจริงๆ ผมก็เลยบอก <coughs> มันเป็นอะไรพูดไม่รู้เรื่องก็ถามบอกเมื่อวานมันก่อนมันไปมันกลับมาก่อนโรงเรียนมันหนีโรงเรียนแล้วมันไปเที่ยวที่ไหนมาวะ ผมก็เลยบอก ไอ้วุฒิมันไปเอาตังค์ในปากคนที่เขานอนอยู่ในโรงเอ้าไอ้ห่ามึงไปเอาตังค์ในปากผีได้ไง บอกผมไม่ได้เอานู่นลูกชายลุงขาวอะไรไอ้วุฒินั่นแหละ ก็ทริปนี้เลยยุ่งเลยทีนี้ก็เลยพาไปหาพระ แต่ก่อนนั้นพระเกจิอาจารย์ที่วัดมงคลโคตาวาเนี่ยก็ โอเคนะครับ มีคาถาอาคมเข้มขลังนี่ก็คือความเป็นจริงก็ไปหา อาจารย์ชื่นสมัยก่อนก็เป็นเจ้าวาดวัดมงคลโคตาวาสก็จะมีอยู่4วัดที่คล้องจองกันเลยครับอาจารย์ชื่นเนี่ยฉายาเขาอาจารย์ชื่นขี้เหนียว อาจารย์เหลียวแค้วคล่องอาจารย์ช่องเนี่ยอยู่วัดเจริญวราวัดน้อย อาจารย์จิตเนี่ยเขาก็จะพกปืนอยู่เป็นประจำเสือเก่าก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ก็เลยเล่าให้เขาฟังเขาก็ไปหาพระ ไปหาอาจารย์ชื่นอาจารย์ชื่นก็ปัดรังควาน แล้วก็กรวดน้ำก็หาย กลับมาเป็นปกติ โอ้ยมันบอกมันตื่นขึ้นมาปั๊บเอ้าเอ็งมาทำไมกันเนี่ยกูเป็นอะไรวะเอ้ามึงผีเข้าเปล่าวะผมถามมัน บอกจะไปรู้เองกูหลับมันว่ามันหลับ ทั้งที่แม่มันบอกเหมือนคนบ้า ผมก็เลยบอก เอางั้นกูกลับแล้วนะเนี่ยเมื่อมึงดีขึ้นแล้วแต่ขาวก็เลย ทำ ก๋วยเตี๋ยวให้คนละถ้วย อาชีพของพ่อไอวินเขาก็ เป็นคนขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ แต่ขาวขายส่วนมากจะเป็นก๋วยเตี๋ยวพวกก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตก หลังจากนั้นมาก็ไม่ไปกันอีกเลยเพิ่งรู้ทีหลังว่าเป็นผี ก็ เหตุการณ์ที่แปลกๆเนี่ย แต่พระที่เขาเล่าให้ฟังนะครับว่าเปรตมันพ่อผมถามสูงขนาดไหนสูงขนาดเท่ากับต้นตาลนะครับ เขาเห็น แต่เขาไม่กล้าออกมาจากมันร้องเนี่ยมันขอส่วนบุญเขาบอกถ้าใครเห็นเปรตก็ต้องกรวดน้ำไปให้ นั่นแหละคือประสบการณ์ครั้งหนึ่งของลุงพลนะครับที่ ไปเจอด้วยตัวเอง เห็นจริงๆด้วยลูกตาสองลูกเนี่ย เพราะป่าชายเลนดินมันจะนิ่มเป็นโคลนนะครับมันมีรอยเหยียบปั๊บเนี่ย มันไม่มีเครื่องมือไปขุดให้ทำเหมือนได้หรอก แล้วก็สมัยก่อนเทคโนโลยีมันก็ไม่มี นะครับเครื่องมือเครื่องไม้สมัยก่อนเนี่ยก็ยัง ไม่ทันสมัยเหมือนสมัยนี้ วันนี้ก็ เอาสักหนึ่งคลิปครับ พอฟังเป็นที่สนุกสนานเฮฮาเดี๋ยวลุงพลก็จะมาเล่าเรื่อยๆนะครับว่ามีอะไรจะอะไรเยอะแยะที่ลุงพลไปประสบ ถ้ามันไม่มีอะไรจะเล่าแล้วลุงพลก็จะไปยกเรื่องของชาวบ้านเรื่องที่เขา ประพันธ์ไว้อย่างของพระพุทธราชภาลัยเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับนางพันธุรัตน์หรือจะเป็นของขุนทรภู่เนี่ย เยอะแยะหลากหลายนะครับที่เขาประพันธ์เป็น นิทานกันแต่นี่มันไม่ใช่นิทานอันนี้ก็คือประสบการณ์ของลุงพลเอง สิ่งที่เกิดขึ้น นะครับสิ่งที่เราเขาเรียกว่าจินไตที่เรามองไม่เห็นแต่มันมีอยู่บนพื้นแผ่นดินนี้แล้วก็เป็น ถ้าเราจะว่ามัน <coughs> เป็นเรื่องมหัศจรรย์มันก็เป็นได้ครับก็เรียกจินไตเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยที่เราเรียกนอกเหตุเหนือผล ครั้งนั้นนะครับ ลุงพลไป ประสบมาแล้วก็ไปเข้าไปในกูดัง โอ้ เราก็ไม่กลัวนะพอตอนมารู้ทีหลังกลัว <laughs> กลัวขึ้นสมองเลยตอนหลังก็ นอนไม่ค่อยหลับ ก็ต้องนอนอยู่กับพี่สาวมั่งน้องสาวมั่งอยู่กันก่อนนั้นมีห้องคนละห้องก็ไม่เอาละนอนเป็นกลุ่ม สมัยนั้นทีวีก็จะดูได้ก็ช่อง4บางขุนพรหมแล้วก็ ช่อง7ก็ยังไม่มีช่อง9ช่อง11ช่อง5สมัยก่อนนะครับขาวดำนะครับไม่ใช่สีบอกให้รู้นะครับว่าเป็นขาวดำ ครับวันนี้ก็อีกสักหนึ่งคลิปครับแค่ทำให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขแล้วก็เบาสมอง ก็เป็นเรื่องที่ผ่านมาครั้งในที่ลุงพล อายุ เด็กๆรุ่น10 ขวบ11 ขวบนะครับกำลังสน เดี๋ยวอีกสัก คลิปหนึ่งลุงพลก็จะมาคุย เรื่องที่ลุงพลไป ตกเรือนะครับ ออกทะเลแล้วก็ตกเรือติดเกาะมีครับไม่ใช่มี ก็สมัยนั้นก็ไปอยู่ที่ระนองนะครับ ออกทะเลแล้วก็ไปกับเพื่อนฝูงอีกนี่ครับ ไปอยู่ระนองก็หลายปี แล้วก็ไปติดเกาะไม่ใช่เกาะบ้านเราหรอกครับ เกาะประเทศพม่า ตรงนั้นเขาจะเรียก เกาะเลยเกาะย่านเชือกไปเขาเรียกเกาะทองนะครับ เป็นชื่อนะครับ อยู่ในเขตมะริด จากลุงพลครับจิตเหนือสมมุติสาธุ